มีเงินฝากเป็นแสน2 แสน3 แสน อยู่ทุกวันนี้เขาจะมาขนเอาของเราออก
ภูมิใจไหม เราภูมิใจไหมที่เราทำได้อย่างเงี้ย
นี่แหละสำหรับตัวลุงล้อมภูมิใจมากๆไม่ว่า
คือ
ทั้งในป่าและกระทั่งในชุมชนที่อยู่ ทรัพยากรของเราที่เราห่วงแหนไว้ ผมลุงล้อมจะรักษาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลานณตอนนี้จะถูกกดดันลุงล้อม
เหนื่อยไหมเคยท้อบ้างไหม
เหนื่อยท้อแต่ไม่ถอย
ท้อแต่ไม่ถอย
ท้อแต่ไม่ถอยครับ
ทำบางครั้งไม่ได้ค่าตอบแทน
บางครั้งไม่มีครับค่าตอบแทนบอกว่าไม่มีมาเลย
แล้วทำยังไงทำไมถึงทำ
ที่ทำโดยด้วยจิตอาสา
ทำเพราะอะไรทำไมถึงทำด้วยจิตอาสา
ก็เพราะวางไว้ว่าให้กับชุมชน จิตถึงว่าคำว่าพูดว่าจิตอาสาทำแล้วไม่หวังสิ่งตอบแทน
อืม
จริงครับทุกวันนี้ ผมจะเล่าให้พี่น้องชาวบ้านผมฟังอยู่ทุกวันนี้ว่า ทุกวันนี้เราก็ลองไปคิดดูจะไปปล่อยให้ลุงล้อมเอาให้หมด แต่ณตอนนี้เขาก็มีผู้ใหญ่มีผู้ช่วยมี คณะกรรมการหมู่บ้านมีหลายๆท่านทางคณะกรรมโบราณ คณะกรรมการโบราณคดีกรรมการป่าชุมชนฝ่ายสิ่งแวดล้อมเรามาช่วยกันรวมตัวกัน เข้าไปดูแหล่งทรัพยากรของเราที่เผาขนออกทุกวันนี้ วันหนึ่ง เกือบหมื่นกว่าบาท แล้วถ้าไปเป็นปีจะฟันไปกี่ล้าน
อืม
เป็นห่วงพี่น้องชาวบ้านหนองหาดยัง จากใจจริงเลยครับจากแค่ หัวใจของลุงล้อม
ลุงล้อมทำนี่มันเริ่มมาจากงานวิจัยหรืออะไรลองมาคุยถึงหน่อย
ทำมาจากงานวิจัยครับ ลุงล้อมทำมาจากงานวิจัยพอเมื่อตอนที่ไม่ ได้ทำวิจัยอะ จะไม่รู้ว่าขุมทรัพย์ของเรา ทรัพยากรของเราที่อยู่เนี่ยเหมือนกับลุงล้อมบอกว่า มีตู้ GDM ไว้อยู่ในป่า ถ้าใครบอกรู้ก็กลับมาถามกับลุงล้อมก็ได้นะที่ว่าเอ๊ะเป็นอย่างลุงล้อมมี ตู้ GDM ไว้ในป่ามีได้จังใดมีได้อันอย่างเพราะอันอย่างที่มันมีมาลุงล้อมจะตอบจะบอกขึ้นก็คือว่าเรารักษาทรัพยากรของเราไว้เขารักษาแล้วเขาไปน้อออกมาใช้ แต่ก่อนนั้น ทุนในชุมชนบ่มีเหมือนลุงล้อม ลุงล้อมทำด้วยจิตอาสาทำ บ่หวังสิ่งตอบแทนเลยมีเงินฝากณตอนนี้ ที่อยู่ในบัญชีบ่รวมนอกบัญชีนะ150,000 กว่าบาท เอาออกไปใช้ ซื้อเก้าอี้ เอาไปทำศาลเจ้าปู่ กี่หมื่นแล้ว 50,000 แล้ว ซื้อสายไฟเข้าในที่สาธารณประโยชน์ คือไปหิ้ว ซื้อท่อน้ำ เข้าไปในที่สาธารณะเพื่อความสะดวกสบายพี่น้องเกิดแก่เกิดตาย ครับทำแล้ว แล้วยังไม่พอ ต้องจัดชุดชลบขึ้นมาในชุมชนเพราะว่าบ้านนี้เป็นบ้านของอพกตัวลุงล้อมนี่แหละ มีใบประกาศเป็นกรรมการผู้อาวุโสณตอนนี้กลับมาอีกรอบ สองแล้ว อาวุโส โดยแท้จริงเลย เป็นหมู่บ้านอปก
แล้วเมื่อก่อนที่อาจารย์ชุเคยคุยไว้ที่ทำวิจัยกันน่ะเป็นจริงอย่างอาจารย์ว่ามั้ง
มันเป็นจริง
อืม
ครับ เป็นจริง
เป็นจริงยังไง
จริงยังไง
ก็เป็นจริงแต่เนี่ยถ้า ทีแรกเนี่ย เราไม่ได้มีทีมวิจัยลุงล้อมไม่ได้ไปลุงล้อมจะไม่ได้รู้อะไรเลยแม้แต่เครื่อง โทรศัพท์สัมผัสที่อะไรก็ยังไม่เป็น พอลุงล้อมได้เข้าไปจุดนั้นแล้วก็ได้มาเรียนรู้กับครูปาครูปุ้งครูต้นครูแป๋ว ยิ่งทำให้ ภูมิใจอะ ที่เราได้เล่าเรื่องราวต่างๆสู่กับพ่อแม่พี่น้องเราชุมชนบ้านบางหัดได้อย่างเต็มปากเต็มคำของเรา โดยแท้จริงเลยจัน ลุงล้อมออกโรงเรียนป.2 ไม่ตลอด ไม่มีใบสุทธิออกโรงเรียน สมุดไม่มีดินสอ ไม่มีมีแต่กระดาน เอาไปล่วงตกแตกก็คือหักแตกไป วันนี้อาจารย์เขียนกอไก่ขอไข่ให้ ลุงหัดอ่านหัดเขียนเขียนแล้วเอากระดานไปส่งให้ครู ครูก็ลบทิ้ง มีอยู่อย่างเดียวคือความจำที่จะเที่ยงแท้ที่ว่าจำได้ ก็รักษาไอ้บทตัวนี้แหละเข้ามา เรียนเลยกลับไปเรียน กับกศนศึกษาผู้ใหญ่ เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับศึกษาผู้ใหญ่ ที่เป็น